น้ำใช่ไหม
ยังไม่ทำอะไร
ไม่เห็นละ
ไม่ เพราะว่า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน
ยังไม่อาบน้ำแน่เลย
กินอาหารว่างยามค่ำพี่น้อง ยามค่ำ
ว่างนี่ยังเต็มจานอยู่
บักหุ่งกับแคบหมู นี่อะไร
ผัดหมี่หมูยอทอด
นี่อะไร
หมูยอทอด
สามอย่าง สามอย่าง มา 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 กินเลยบัด
นะ โพสเสร็จยังอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
โอเค เรียบร้อยแล้ว ลุย จะมัม นอนปวดท้องหิวข้าว
ผู้สิกินก็กิน ผู้สิถ่ายก็ถ่าย เออ
เอิ้นอันมาแม่
เอ๊ะ เอาอ่านกันเหรอ อาจารย์เนี่ย พี่โดนเหรอ
คุยดิ
เมื่ออยู่จะไปคุยอย่าง
ก็คุยอร่อยแซ่บปานใดก็ว่าคุยกันไปตัว คือกินต่างคนต่างกินจัง
ต่างกินรีบกินรีบเข้าบ้านยุง
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีนินจา แซ่บอีหลี อ่านนะแม่อ่าน แซ่บไหมนินจาว่าแซ่บอีหลี
ไปไหนแล้ว
ไม่ได้วะ แซ่บไหม แซ่บอีหลีนินจา
กินเนี่ย
วิ่งมาเมื่อกี้อะ
อ๋อเหรอ
เจอพี่นั่งกินยา
นี่กินผักหนอกให้มัน
ก็บอกว่า
แก้ยาก
ผักนี่อย่างนี้ขอบ่เห็น
ก็เลยผักหนอก
ผักอะไรอะ
บัวบก ใบบัวบก อ๋อ ผักน้อยๆ
แก้ช้ำใน
เออ ยิ่งบ่ซ้ำบ่เติมดอก
แก้ช้ำหัวใจซั่น
อู้ ยุงกัดอ่ะ
อันนี้ยากันยุงมีบ่กัด แต่ว่ายากันยุงมาจุดขี้คร้านอีก
เจ็บตัวมันนอนหลัง
เดี๋ยวก็มีอันนี้ก็ติด
ยาไข่ใช่ไหม ซึ่งคนไม่กินผ่าไข่ของเขา
เอาเดี๋ยวหมดก่อน
เหมือนกันเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวหมด
น้องสาวบอก อ้าว มึงไม่กลับบ้านเหรอ โอ้ มึงอะไร กูกลับอะไรบ่อยๆ กูเมื่อยตายห่าแล้วเนี่ย ห่าเว้ย เขาทำรั้วทำบ้านทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เขาประกอบหมดแล้ว
เออ
รั้วกันขโมยทำอะไรเสร็จหมดแล้ว แกบอกว่า เออ ให้ไปทำความสะอาดเลย เขาเลื่อยเหล็กเลื่อยอะไรแล้วเต็มครัว เออ เออ อาทิตย์หน้าก่อน
ก็อยู่เห็นวันนี้ไม่เห็นเจ้าออกมา เขาว่า เฮ้ย จะสานอนแน่เลย
ก็มาบอกผู้บ่าวเลี้ยงเบล ไม่ต้องหาลูกมาขึ้นหรอก
ก็นอนอุบาทอุบาย
ผู้บ่าวเด็กนี่แหละ เลี้ยงผู้บ่าวนี่แหละ ผู้บ่าวเด็ก
ขอนอน
ก้อยโกกไอ้เจ้าออกมา
ไม่ไหวหรอกนอน
ผู้บ่าวสาวมารอไม่ออกมา
อดนอนไงพี่นุ้ย นอนไม่หลับ
เออ
เออ คนไทยน่ะ คนตำไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ตำ
กินโลด ไม่ต้องไปหัวซา
มันจะทำไม
เอ้ย พี่เจิม เจ้าขับรถเกียร์กระปุกเป็นไหม เอ้ย เกียร์นั่นเป็นไหม ออโต้
เคยขับไม่เป็นแต่เครื่องบินเอง เคยไม่เคยขับเครื่องบิน
น้องสาวบอก ถ้าเอารถมาให้ใช้ มันขับเป็นไหม ป่านนี้ยังไม่ไปฝึกเลย
มันง่าย
มานี่ให้ไปตื่นสอน
ง่าย
จริงเหรอ แบบมันอันตรายต้องไปฝึกก่อนนะ เขาจะเอารถลูกสาวเขามาให้ เขาจะออกรถดีแม็กสี่ประตูรุ่นใหม่ล่าสุดให้ ชมพู่บอก อุ๊ย ขับรถดีแม็ก หนูขับเก๋งหนูดีกว่า เขาก็เลยถามพี่ มึงจะเอาดีแม็ก มึงจะเอารถเก๋งคันเล็กๆ โอ้ กูเอารถเก๋งคันเล็กๆก็พอแล้ว
คันเดียว
แล้วว่ามันจะซื้อให้ใหม่ เอา มันบอกว่า เออ อีซูซุสี่ประตู เวลานั่นได้ไหม บรรทุกของบรรทุกอะไรได้นะ บอก โอ้ กูก็อยากได้อยู่ แต่ตัวกูอย่างนี้กูขับไม่ได้แล้ว
ออโต้เหยียบแต่คันเร่งกับเบรกแค่นั้นเอง
อีซูซุมันก็ให้เอาออโต้นะ อีซูซุ ไอ้ดีแม็กมันก็เอาออโต้ให้
ทำไมไม่เอา
เจ้าชอบแบบไหนอ่ะ
ใจพี่อยากได้แล้ว
เนาะ
รถอะไร
ดีแม็กนั่นแหละแต่ว่าพี่อายุเยอะแล้วแก่แล้วพี่คงขับไม่ได้อะ
ดีแม็ก
มันใหญ่เกินไปเนาะ
เอ้า มันไม่เกี่ยวกันหรอก มันอยู่ที่
เงื้องะ
ไม่ เขาจะขับให้ เขาจะซื้อให้ลูกเขาใจคอ แต่เขาจะให้เราเอารถลูกเขามาใช้ไง
ไปบอกเจ้านะ
ทีนี้ลูกสาวเขาอะไม่เอา ขับรถแบบนี้ไม่
เจ้าอยากได้
ไม่ดี
ได้อะดี
เขาซื้อให้ก็
เออ รู้ แต่ว่าเวลาซ่อมขึ้นมาเนี่ย เจ้านะ <laughs> เจ้าเอาของเขามาขับ เขาไม่ได้ซ่อมให้เจ้าแล้วนะ
เขาซื้อให้ลูกสาวเขา แต่ลูกสาวเขาไม่เอา เขาไม่อยากได้ เขาอยากได้เก๋ง เพราะว่ามันเทอะทะรถพวกเนี้ย มันไม่สะดวกสบาย มันเก๋ง เก๋ง
เวลาไปจอดไปห้าง
ไปเมือได้ มันบอก แล้วอยู่ๆจะให้มันไปเอารถแบบนี้มาใช้ มันบอกมันไม่ถนัด
เออ
แล้วก็ไม่หรูด้วย รถเขารถแพงนะที่เขาซื้อ เออ หาย
ให้เจ้าขี่ไว้กลับบ้านเนี่ยเหรอ
ให้พี่กลับบ้านกลับบ่อยๆด้วย เขาเลยบอกว่า หรือมึงจะเอาไอ้ฮอนด้าซิตี้ มันเป็นยังไงฮอนด้าซิตี้
รถเก๋งนั่นนะ
อ๋อเหรอ เลยบอก เออ มึงจะเอามือสองให้กูใช่ไหม กูไม่เอาหรอกมือสอง รถมือสองเอามาซ่อมแล้วกูซื้อให้ แต่เขาผ่อนของเขาเองนะ ให้พี่แค่ขับไปขับมา
แล้วกลับไปรถเขาใช่ไหม
เขาอยากให้ไปดูบ้านแล้วต้องไปดูบ้านให้เขาด้วยนะ เขาบอก
แซ่บปะ
อร่อยละ
เป็นยังไง
อร่อย
ว่าส้มตำ ส้มตำ มาส้มตำแล้ว โอ้
คันเล็กๆก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่ได้แอบมากินด้วย
สะดวกกว่า
มันออกมาแล้วบ่าอื่นมัน
มันบอกว่าให้ไปฝึกก่อน ออโต้ เดี๋ยวออโต้มันอันตราย
ไม่กินด้วย
ใช่ไหม
ไม่กินหรอกพี่รัก
พี่เติม ออโต้มันอันตรายบอก เข้าเกียร์ผิดพุ่งเลยไหม มันบอกว่าเข้าเกียร์ผิด
ไม่รู้มันจืดหรือมันเค็มหรือมันอะไร
ใส่ทีเดียวเลย
รุดแกะหน่อยดิ
เดี๋ยวได้มาไปเที่ยววัดกัน
เออ เดี๋ยวเอามาให้
แต่พรุ่งนี้พี่ไปหาหมอไงพี่ก็เลยแบบ
ไม่รู้ ปีไหนไม่รู้นะ ปีนี้แหละ
ตอนนี้กินได้อยู่
แต่ว่าต้องไปฝึกมาให้ดีก่อนนะ มันอันตราย มันพุ่งได้ง่ายนะ มันเผลอเลย มันแบบ มันไม่เหมือนรถอันนี้ รถอันนี้ ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์มันก็คือดับนะ ใช่ไหมพี่ตื่น มันดับ แต่รถนั้นมันเหยียบคลัตช์มันพุ่งเลยนะ
นุช ผักอันนี้อร่อยนะ
พุ่งดิ เวลาเจ้าขึ้นไอ้เนี่ย
เออ ไม่ทางนี้เลย นั่นนะ นั่นก็
เดี๋ยวเจ้าก็เป็น
โอ้ย ไปตื่นยุ่ง
ใช่เนาะ
ยุง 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 ยุง
อยากจะยุงมีไม่เอามา
โอ้ย ไม่ต้องเอาเลย
ดีแล้วมีคนเอามาให้ใช้ค่ะ ไม่ต้องส่งแล้ว
ถ้าเอารถเก่าน้องสาวมันให้มาใช้แล้วบอกว่า ขี้เกียจเอามาซ่อมรถน้องสาว
ใช่ เจ้าจะเหลือกิน เจ้าจะได้ซ่อมรถเจ้า
คือเก่าอีกอะที่
แต่รถเก่า
มันอีกเขียวหนึ่ง
ก็รถมันนั่นแหละ มันให้น้องสาวคนเล็กใช้อยู่ทุกวันเนี่ย
มันก็ถึงอายุแล้ว
แต่มันไม่ซ่อมไง มันไม่ใช้ไง มันก็จอดนั่ง
แล้วอันนู้นอันนี้อันนั้นแล้วแหละ
เก่าแล้วไง รถ
เงินเจ้าจะได้เหลือกินก็
รถรุ่นไอ้เท่คันเก่าเห็นไหม ที่ไอ้เท่มันออกมาสีน้ำเงินน่ะ รถเก๋งรุ่นนั้นแหละ มันบอกเอามาใช้ โอ้ กูเอามาใช้ กูก็มาซ่อม ไม่เอา จะตังค์ที่ไหนซ่อมแม่ง กูจะกินไม่มีอยู่ อยากให้กูไปบ้านบ่อย มึงก็หามาให้กูไปแล้วกัน
กลับบ้านบ่อยๆ ต้องมีรถ
มันบอกว่าหาอยู่เดี๋ยว
เจ้าไม่บอกแกกูซ่อมมอเตอร์ไซค์กูก็จะแย่อยู่แล้ว เดี๋ยวซ่อม เดี๋ยวซ่อมมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เขาก็ให้ตังค์มาซ่อมแล้ว
นี่แหละ ก็เดี๋ยวซ่อม เดี๋ยวซ่อมกันอยู่นี่ แล้วรถเก๋ง
ยังซ่อมไม่เสร็จนะ ซีลรั่วแล้วน่ะ
ซีลรั่ว
ซีลรั่วข้างหน้าน่ะ โช้คน่ะ เห็นไหม โช้คคู่หน้าน่ะ ซีลมันรั่ว น้ำมันมันไหล แต่ว่าเขาก็บอกว่าขี่ได้แต่ว่าต้องเปลี่ยน
มันก็แตก
มันน้ำมันมันก็ไหลไปเรื่อยๆ ไง
มันก็แตก
นะ นี่ให้พี่กลับบ้านแล้ว
พอดีสาน็อกก่อน
เพราะว่าจะลาออกไปอยู่บ้านจ้ะ
ไม่อยากไปอ่ะ อยากทำงานอยู่อ่ะ
ไปกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่
ไม่เป็นไร อย่างน้อย
ก็เสียแล้ว
ก็รักใส่เยอะๆ เลยแคบหมูกินไม่หมด
นะ ทาแล้วรู้สึกหน้านุ่มไหม
มีคนกิน
หน้าหายอันนี้แล้ว แต่ว่า
กิน
แต่ว่าฝ้า
ฝ้ามันไม่ได้จางมากมาย แต่เราต้องใช้ตลอดไป มันบำรุงหน้า
นึกว่ามันจะแพ้
ลุงเดชชอบกินส้มตำไม่อยู่นะ
หน้าไม่ขาวหรอกนะ แต่ว่ามันบำรุงให้หน้าชื้น ไม่แห้ง แล้วก็ไม่เป็นขุย
ตอนนั้นหน้าค่อยพังมากเลย
อะไร
มันใช้หลายอย่าง
ก็บอกให้ว่านหางจระเข้กับดอกคาโมไมล์
หน้าแนนลอกหมดเลยพี่นุช แล้วมันก็แสบ
คืออะไร
แต่นี้มันไปแพ้ครีม
เป็นเซรั่ม
ใช้ครีมแรง เอสาก็เลยบอกว่าลองอันนี้ดู หยุดใช้ทุกอย่างเลย ก็เลย
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ คลิปนี้ลุงตื่นกล่าวคำว่าสวัสดีครับ